สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะครับผมขนาด1คิวครึ่งนะครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น WA 150 รุ่น 5 นั่นเองนะครับนี่เป็นรุ่นตัวนิยมนะเพราะว่ารุ่น 5 อย่างนี้เนี่ยรูปทรง body นะฮะของเขาเนี่ยจะได้เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับภายในแบบใหม่เกียร์เป็นโลเกียร์แบบใหม่นะครับแต่ว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับก็คือเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังคงใช้งานเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาการบำรุงการหาช่าง service maintenance เนี่ยจะทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เครื่อง direct ธรรมดานะครับ รถตัก1คิวครึ่งนะครับมาพร้อมกับขนาดยางเบอร์ 18.4 24 นะครับตัวนี้นะครับสวยๆหล่อๆเลยเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ก่อนเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆมือนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้านี่วางสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่4สูบเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง 4D 102นะครับตัวนี้นะครับ ครับ นี่นะครับแล้วก็ฝั่งเทอร์โบแห้งๆสวยๆนะครับลูกค้านี่ WA 150 นะครับพัดลมด้านหลังเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับลูกค้านี่ WA 150 นะครับอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับ นี่ 402นี่นะครับ สภาพนี่บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่เครื่อง direct ธรรมดาปั๊มสายนะฮะดูแลง่ายนะครับตัวนี้นะครับนี่ WA 150 นะครับสวยงามคันนี้นะครับนี่นะฮะ เนื้อตมเนื้อตัวเรียบเนียนเยอะมากแขนเขินนี่รอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับลูกค้าครับ นี่ภาพบุ้งกี่ก็สวยๆนะครับคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยก็อย่างที่ได้บอกนะฮะเป็นเกียร์รุ่นใหม่เนาะเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่ซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะขับใช้งานได้ง่ายมากๆแล้วเพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆนะ ครับ แห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะเนียนๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้านะครับเดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของเกียร์กับปั๊มของเขากันนะครับนี่ขึ้นมาด้านบนนะ feeling สภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆหล่อๆนะฮะนี่ control เป็น control เดียวนะครับลูกค้าถ้าใช้งานเป็นมุ้งอีธรรมดาก็เป็น control เดียวอย่างนี้ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับนี่จะกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะ กดตัวอะไรได้สบายๆชิวๆนะครับปั๊มแรงนะครับตัวนี้นะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่นะฮะ ในส่วนของ control อีกตัวเนี่ยตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องตกใจว่ามันคืออะไรนะครับมันคือ control เสริมนะฮะของตัวรถนะฮะเอาไว้ใส่พวกผ่านดันนะฮะปากคีบไม้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถต่อสายนะครับใส่อุปกรณ์เสริมแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเสริมได้เลยนะครับเขาเรียกว่า control เสริมนะตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นลูกหวีธรรมดาตัวนี้ตัวเดียวพอนะฮะขึ้นลงซ้ายขวานะครับ โอเคถัดมาลองเกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะฮะการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยผลักหน้าเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับแต่ว่าลักษณะการใช้งานของเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดนึงนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เหยียบคันเร่งรถจะไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งนะครับลูกค้าเขาจะเป็นการชะลอความเร็วหรือว่าเป็นการเบรกไปเองในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่จังหวะที่เหยียบคันเร่งไปแล้วนะฮะแล้วผมผ่อนคันเร่งปุ๊บเขาจะเบรกเองแบบนี้นะครับเป็นระบบของเขาซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆถ้าขับทั้งวันเนี่ยจะขับได้สบายมากๆนะครับนี่นะฮะนุ่มนะครับพวงมาลัยนิ่ม speed ต้นความแรงของเกียร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับแรงดีพร้อมลุยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับนี่ท่านใดที่กำลังตามหารถตักที่แบบว่าเน้นการทำงานไวๆทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันเครื่องภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของตัว WA150 รุ่น 5 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA150 รุ่น 5 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแรมปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ